สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือ รายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหายไปวันหนึ่งนะครับเพราะว่าแอดมินติดภารกิจเร่งด่วนนะครับก็ไม่ได้เข้ามาทำคลิปนะครับคิดถึงเพื่อนๆกันมากเลยนะครับแอดมินก็ พยายามที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆผ่านทาง YouTube นะครับด้วยการโพสต์ในชุมชนแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจริงเลยนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดมินรวมทั้งเพื่อนๆนะฮะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามากดคอมเมนต์นะฮะในประเด็นต่างๆนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันประสบการณ์นะครับเทคนิค หรือว่าแท็กติกดีๆที่มีในเกมอยากจะแบ่งปันก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ หรือแม้แต่เพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น Top 11 นะครับ มีติดปัญหาตรงไหนยังไงนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาถามแอดมินได้นะครับแอดมินจะพยายามตอบให้ได้ทุกคลิปนะครับ วันนี้ก็ต้องฝากกันไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับช่วงที่ต้นเกมนะครับต้นฤดูกาลนะครับต้องการโทเค็นไปเสริมทีมนะครับราคาในเกมเนี่ยจะเป็นราคานี้นะครับราคาที่ ตามที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือ500โทเค็นอยู่ประมาณ 1,849 บาทนะครับแต่ถ้าซื้อกับร้านคุณเกลิกนะครับคุณเกลิกไกลวันนะครับอยู่ที่ 50% นะครับลด 50% เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะ save เงินในกระเป๋าตังค์ของเพื่อนๆไปได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเติมเกมนะครับชอบเติมโทเค็นนะครับเพื่อเอาไปทำทีมนะครับฝากกันไว้นิดนึงนะครับสนใจทักกันมาใต้คลิปนี้เลยครับบอกว่าสนใจโทเค็นลด 50% นะครับแอดมินจะทักไปแล้วก็ส่งลิงก์ไลน์ให้กันแล้วก็ติดต่อกันหลังไมค์ทางไลน์นะครับผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ เพื่อนๆของแอดมินเยอะแยะนะครับตอนนี้มีคอมเมนต์กันเข้ามานะครับคุณอำนาจบอกว่าแอดมินครับผมไม่ได้เล่น Top 11 มา3ฤดูกาลแล้วโอ้โหห่างหายไปนานเลยนะครับจนอยู่ระดับ9แล้วนะครับเลเวล9แต่ตอนนี้ขึ้นมาเลเวล10แล้วนะครับเลเวล9 2ฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับระดับอยู่ ก่อนขึ้นระดับ10อันดับ9อยู่ที่ เลเวล9อยู่ที่อันดับ อะไรเนี่ยครับ อันดับ9 1ฤดูกาลและรองบ๊วย1ฤดูกาลนะครับที่เล่น ล่าสุด ก็ขึ้นอันดับ4และบอลคัพได้แชมป์ครับแล้วก็เล่นเลเวล10นะระดับ10ต้นฤดูกาลนะครับจมบ๊วยแชมป์เปี้ยนลีกจมบ๊วยครับแต่บอลถ้วยโชคดีเจอทีมไม่แข็งก็เลยเอาเข้ารอบ32ทีมครับอ่ะโอเคนะครับก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับคุณอำนาจศรีมูลทองนะฮะ นะครับแฟนพันธุ์แท้ของแอดมินคนหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะติดภารกิจนะครับไม่ว่ากันนะครับ ก็แค่3ฤดูกาลก็คือประมาณ3เดือนแค่นั้นเองนะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับมานะครับสำหรับคุณอำนาจนะครับ User EW1 นะครับบอกว่าเสน่ห์มันหายไปนิดนึงครับตรงที่ ใช้กล่องแดงรักษาอาการบาดเจ็บได้มันทำให้เกมไม่มีการวางแผนไม่มีตัวสำรองไม่สมจริงใช้ตัวหลักยังไงก็อย่างนั้นอยากให้มันเหมือนจริงหน่อยครับมีนักเตะเจ็บ แบบไม่ต้องหนักนะครับ 1-5 วันพอนะครับให้เราพอแก้เกมอ๋อนะครับหรือว่าดวงสูสีนะสู้ทีมใหญ่ได้ที่มีตัวเจ็บอะไรประมาณนี้ลูกเล่นเกมมันจะมีความยากมีสีสันมากขึ้นการรักษาช้าเร็วขึ้นอยู่กับคุณภาพของโรงพยาบาลที่เราอัพ นะครับมันสนุกขึ้นอีกข้อหนึ่งพลังของนักเตะต่อวันขึ้นน้อยไปครับบาง วันเตะ4รายการพลังไม่พอต้องกดกล่องตลอดเลยครับเสน่ห์ของเกมเลย drop ลงไปสมจริงโอเคนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยคุณ user EW1 นะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วนะครับแอดมินก็เห็นด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับคุณ EW1 นะครับจริงๆแอดมินก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าด้วยตัวเกมนะครับตัวเกมเราต้องยอมรับในเรื่องของการค้าด้วยนะครับเรื่องของ เวลาเขาทำเกมออกมาเขาต้องการรายได้ใช่ไหมครับเขาต้องการการเติมเกมนะครับทำให้เขาออกมาในลักษณะแบบนี้แต่ว่าแอดมินคิดว่าตัวฟังก์ชันอะไรต่างๆในอนาคตข้างหน้าอาจจะมี การปรับนะในให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคุณ EW1 นะครับเอาละครับคุณ ตั้มนะครับคุณตั้มบอกว่าเพิ่งรู้ว่ามีคนเล่นอยู่ผมเพิ่งกลับมาเล่นครับยินดีต้อนรับกลับมานะครับคุณตั้มนะฮะ ก็ คุณ อะไรนะฮะซาบาต้านะครับซาบาต้าแผนนี้เอาไว้ <coughs> แผน 4141 นะครับแผนผมแอดมินพูดลงไปในคลิปนะครับแผน 4141 นะครับคุณซาบาต้าให้ความคิดเห็นว่าแผนนี้เอาจริงๆผมว่ามันใช้อุดรูรั่วทีมได้ดีครับแถมยังสามารถแปลขบวนให้กลายเป็น 4-3-3 กับ 4-2-3-1 ในระหว่างเกมได้ด้วยแต่หลายคนไม่นิยมเล่นนะครับเป็นแผนหลักเพราะว่าหน้าเป้าโดดเดี่ยวเกินไปแถมกลางรับต้องรับ บทมากแต่แผนนี้ทำให้กองหน้าหลายคนยิงกระจายมาแล้วกองหน้ายิงประตู ได้เยอะกว่าแผน 4-3-3 และ 4-2-3-1 อีกครับโอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณซาบาต้านะครับที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์กับเรานะครับขอบคุณมากๆแอดมินอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับคือเพื่อนๆมีแนวความคิดยังไงมาพูดคุยกันในชุมชนของเราได้นะครับครอบครัวของเราเพราะว่าแอดมินเปิดให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเวทีที่ให้ทุกคนมาพูดคุยกันในเวทีนี้นะครับ ก็มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้มีแท็กติกมีแง่ความคิดยังไงสร้างสรรค์ยังไงมาพูดคุยกันนะครับผม คุณ user UN นะครับบอกว่าสอบถามหน่อยครับเวลาเราซื้อนักเตะจากทีมเพื่อน ทำไมเรากดยื่นข้อเสนอไม่ได้ครับบางทีมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือว่า นักเตะของเพื่อนบางตัวมันไม่สามารถยื่นข้อเสนอได้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องพยายามหาทีมเพื่อนที่สามารถยื่นข้อเสนอได้นั้นต้องค้นหาหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลเวลใกล้เคียงกันนะครับเลเวลเท่ากับเราหรือมากกว่าหรือน้อยกว่านิดนึงนะครับนะอันนี้จะดีกว่านะครับ โอเคนะครับ คุณนัชบอกว่า ลีกฤดูกาลนี้อ๋อผมเจอคิวสูงมากเลยครับ แต่ละทีมเนี่ยโอ้120 บวกทั้งนั้นเลยอาจจะเป็นเพราะเราดันคิวสูงเกินไปปอรอฤดูกาลหน้าลดคิวลงมา ไม่ไหวครับแอดอยากทำ ทีมแบบแอดมินน่าจะเล่นง่ายขึ้นสนุกขึ้นอ่ะมันแล้วแต่ AI กำหนดนะ อันนี้นะครับ ก็มีส่วนนะครับในการที่คิวเราสูงนะครับ AI มันก็จะจัดทีมเราไปอยู่กับ ทีมที่มีคิวสูงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเราทำทีมคิวสูงเท่าไหร่เราก็ยังฤดูกาลต่อไปเราต้องไปเจอเพื่อนที่คิวสูงเสมอกันใกล้เคียงกัน จะได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับ แต่บางทีก็มีนะโดดมากเลย คิวสมมติว่าคิวเรา100นะฮะเราไปเจอทีม 120 อย่างเงี้ยก็มีนะครับคิวก็มีโดดบ้างนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าบางฤดูกาลก็มีบวกลบเยอะ อันนี้ก็ต้องดูว่าเพื่อนเราอะเสริมทีมเยอะแค่ไหนนะครับ เพื่อนร่วมลีกของเรานะครับ คุณ UN8 บอกว่าเรียกผมว่ากรนะครับ นัดแรกเปิดฤดูกาลมาขึ้นนำจ่าฝูงอีกแล้วครับ จากทีมน้องใหม่ไฟแรงนะครับ สุดๆไปเลยครับ love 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 FC นะครับขอบคุณมากนะครับ คุณกรนะครับ คุณกรนี่ก็คอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทำให้แอดมินไม่เหงานะครับ ก็ได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆรวมทั้งเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาทำให้แอดมินไม่เหงานะครับ เวลาทำคลิปนะครับ คุณกอล์ฟบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากโซเชียลโมรินโญ่2%ทำยังไงเหรอครับ อ๋อ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในเขาเรียกว่าสปอนเซอร์รายพิเศษนะครับ เราเข้าไปที่กิจกรรมสปอนเซอร์รายพิเศษเราจะมีกดให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากโชเซ่โมรินโญ่2%นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปทำให้ดูนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาร่วมคอมเมนต์กับเรานะครับ คุณแจ็คบอกว่าผมขอถาม เรื่องฝึกนักเตะที่มี skill 2 skill ทำยังไงบ้างครับ เช่นแบบพิเศษตัวรุกสารพัดประโยชน์ อ๋อ skill ใช่ไหมในเรื่องของ skill นะครับ skill หนึ่งก็คือเราฝึกได้จากการที่เราเลือกความสามารถพิเศษ ที่มีเครื่องหมายบวกนะอยู่ในตัวนักเตะมันจะมีให้เราเลือกได้1 1แล้วใช่ไหมครับ ตัวที่ 2 นี่จะเป็น เราไปเล่นกิจกรรมต่างๆของอย่างเช่นสปอนเซอร์รายพิเศษนะครับ มันจะมี skill ที่ 2 ให้นะครับ skill ที่ 2 ให้นะครับ เราไม่ได้ไปฝึกอย่างอื่นนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนเป็นของรางวัลนะครับ เป็นแพ็กเกจให้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เป็นฟรีนะครับ เป็นฟรีนะครับ ขึ้นอยู่กับเวลาเราไปเล่น เขาเรียกว่าอะไรสปอนเซอร์รายพิเศษนะครับ ก็จะได้มาแอดมินก็เคยได้นะ2ความสามารถพิเศษนะครับอันนี้ก็ ฝากคุณแจ็คเข้าไปดูตรงที่เป็นสปอนเซอร์รายพิเศษนะครับ มันจะมีกิจกรรมอยู่นะครับ ต่อไปเลยคุณ user IU2 นะครับบอกว่าทีมผมปรับนิดหน่อยครับแอดซื้อกองกลางมาเพิ่มตัวรุกกองกลางตัวรับนะครับ กองหลังอีกตัวโอ้4แล้วเนี่ยเริ่มต้นได้ดีตัวรุก และตัวรับเยี่ยมมากครับแอดโอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่เสริมทีมในช่วงต้นฤดูกาลนะครับต้นฤดูกาลเนี่ยเราจะทำการเสริมทีมใครที่มีกำลังแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือสุดแท้แต่กำลังของเพื่อนๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเล่นอย่างมีความสุขนะครับคุณ UDM8 บอกว่าอยากแอดไลน์นะครับแอดมินในชื่อไลน์อะไรครับผมกลัวพิมพ์ผิดครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ไลน์ให้นะครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ไลน์ให้จะได้ไม่ผิดนะครับขอให้แอดมินพยายามลงคลิปทุกวันนะครับ FC จากทีมน้องใหม่ไฟแรงครับขอบคุณมากๆครับที่ FC นะครับทีมน้องใหม่ไฟแรงที่เป็นกำลังใจให้แอดมินมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณกรสายฟรีนะครับฤดูกาลที่2แล้วครับนี่นะครับ ก็บอกว่าน้องใหม่ไฟแรงทีมน้องใหม่ไฟแรงนะครับฤดูกาลที่2นะครับกด love มาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับกดหัวใจมาให้8ดวงเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจของแอดมินนะครับขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่มาร่วมคอมเมนต์กับแอดมินนะครับจริงๆแอดมินก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆมาร่วมคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับถึงแม้บางประเด็นนะฮะแอดมินตอบไม่ได้แต่ว่าแอดมินก็พยายามหาข้อมูลมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนถามมานะครับว่าแอดมินฝึกยังไงนะครับเวลาฝึก ตัวผู้เล่นฝึกยังไงมันถึงดาวจะขึ้นนะครับแอดมินแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือที่แอดมินไม่ใช่แอดมินไปใช้วิธีการฝึกแล้วดาวขึ้นนะครับ เฉลยกันเลยนะครับแอดมินไม่ได้ฝึกให้ดาวมันขึ้นนะครับแต่ว่า คืออย่างนี้ครับการฝึกโดยปกติเนี่ยมันจะขึ้นไม่เยอะครับการฝึกซ้อมโดยปกติเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูที่รายงานก็ได้นะครับรายงานการฝึกล่าสุดแอดมินฝึกไป ล่าสุดเอาตัวที่เป็น28ตัวเลยนะครับก็คือฝึกทุกคนพร้อมกัน นะครับประสิทธิภาพในการฝึกนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสักขึ้นเยอะที่สุดก็ประมาณนี้ครับ 4% นะครับรวมแล้วก็ประมาณ 4% ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เราจะขึ้น นักเตะคนหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์ทักษะอยู่ประมาณสัก 15 ทักษะนะครับ15 ทักษะก็คือความหมายคือการที่จะเฉลี่ยแล้วขึ้น 1% เราต้องขึ้น 15% ก่อนนะครับ15 ทักษะนี้ก็ต้องขึ้นหมายถึง 15% แล้วตัวตรงคุณภาพตรงนี้ถึงจะขึ้น 1% นะครับ ต่างกันนะครับตรงนี้คือทักษะแต่ละอย่างเนี่ยจะขึ้น 1% แต่โดยเฉลี่ยแล้วต้องขึ้น 15 นะครับถึงจะเป็นสมมุติตัวนี้เป็น 62 นะครับ ทักษะตัวข้างล่างเนี่ยนะครับทักษะตัวข้างล่างเนี่ยต้องขึ้นนะครับให้ถึง 15 ก่อนนะครับตัวนี้ถึงจะขึ้น 1% นะครับเพราะฉะนั้นแอดมินไม่แนะนำให้ฝึกนะครับฝึกโดยฝึกเพื่อที่จะเพิ่มดาวนักเตะนะครับจะเปลืองกล่องเขียวมากๆนะครับ เปลืองกล่องเขียวมากๆการที่เพิ่มดาวนักเตะทำได้ครับทำได้ยังไงครับเดี๋ยวไปดูนะครับไปดูหน้าหลักของ อันดับแรกนะครับ เวลามี กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เวลามีรางวัลหรือกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่อย่างสมมุติสปอนเซอร์รายพิเศษนะครับ มีกิจกรรมแล้วก็มีตัวที่เขาเรียกว่าเพิ่มทักษะให้นักเตะนะครับ เพิ่มทักษะให้นักเตะนะครับ เราเอาไปเพิ่มให้ตัวนั้นเลยครับ ตัวที่เป็นตัวหลักที่เราจะต้องการเพิ่มทักษะนะครับ อย่างเช่นตัวไหนเอ่ย อันนี้ไม่มีโค้ดไม่มี ยังไม่มีเข้ามา อันนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวมีเข้ามา มันต้องมีเข้ามาครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมีเข้ามาทุกฤดูกาลนะครับ ตัวนี้ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ที่สมมุติว่าเราไปเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับ สมัครเล่นกิจกรรมเข้าไปราชาแห่งราชัน แล้วเราได้พวก ในเรื่องของการฝึกหรือการเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เราเอาไปเพิ่มให้นักเตะเป้าหมายของเรานะครับ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นวิดีโอฝึกฝนนะครับ เป็นวิดีโอฝึกฝนยังไม่มาเลยอ่ะพูดไว้ก่อนแล้วกัน เป็นช่วงวิดีโอฝึกฝนนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปเพิ่มให้นักเตะคนนั้นนะครับ สมมุติว่าแอดมินเอาไปเพิ่มให้นักเตะคนนี้นะครับ เนี่ยคนนี้ไม่ใช่สิ คนนี้ครับแรดฟอร์ดคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่แอดมินปั้นมาตั้งแต่สมัยนักเตะเยาวชนนะครับ แอดมินก็จะเอามาเพิ่มให้คนนี้ตลอดนะฮะทำให้นักเตะคนนี้ใช้ได้ยาวๆมาถึง 10 ปีและ10 ฤดูกาลไม่ใช่ 10 ปีสิ10 ฤดูกาลแล้วนะครับ ตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึงอายุ 28 นะครับ สังเกตดาวครับ สังเกตดาวจะอยู่ที่ 7 ประมาณ 7 ดาวนะครับ แต่เพื่อนๆไปดูทักษะนะครับ ทักษะบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเติมเกมรุกเห็นไหมครับ มันลดลงมาจนเหลือแค่ 4% เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทักษะตัวนี้มันไม่ได้บวกนะครับ เพราะมันใช้งานมานาน ใช้งานมาตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับ ทักษะตัวนี้จะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นช่องสีเทาๆ เห็นไหมครับ มันไม่สามารถเพิ่มได้ แต่ช่องอื่นๆมันสามารถเพิ่มได้ อย่างเช่นการจบสกอร์เห็นไหมครับ 273 เห็นไหม เนี่ยครับ ก็คือสิ่งที่แอดมินพยายามที่จะบอกเพื่อนๆว่า มี ไอเทมต่างๆที่เกี่ยวกับการ ทักษะนะครับ มาเพิ่มให้กับคนนี้เลยนะครับ ไปดูสถิติของเขานิดนึงนะครับ สถานะนะครับ เห็นไหมครับ ซัดไปแล้ว 380 ประตู เห็นไหมครับ เนี่ยแอดมินใช้มานานมากนะครับ 380 ประตูในลีก แล้วก็ยังไม่รวมแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ถ้วยคัพด้วยนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ 400 นะครับ 400 500 เลยแหละนะ 500 ประตูเลยนะครับ รวมไปดูก็ประมาณ 500 ประตูนะครับ 500 กว่านะครับ 500 500 เท่าไหร่ 520 นะฮะ เห็นไหมครับ ซัดมาแล้ว 520 กว่าประตูนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นานๆนะครับ ใช้งานได้นานๆ ก็มีเทคนิคแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการฝึกของแอดมินไม่เกี่ยวกับการปั้นนักเตะนะครับ วิธีการฝึกของแอดมินก็ฝึกโดยวิธีการฝึกซ้อมแบบนี้ครับ ดูกันแบบชัดๆเลยครับ แอดมินฝึกแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็ใช้แบบนี้มาโดยตลอดนะครับ เนี่ยครับ แอดมินจะฝึก 2 บทนะครับ บทแรกจะเป็น แนวรุกนะครับ แอดมินจะฝึกแบบนี้นะครับ จะมีเลือกมาเลยนะครับเลือกมาเลยสำหรับคนที่เล่นมาได้สักระยะหนึ่งมันปลดล็อกหมดแล้วใช่ไหมแต่คนที่ยังไม่ปลดล็อกหมดต้องขออภัยนะครับต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งหลายเลเวลหน่อยนะครับถึงจะปลดล็อกครบทุกช่องนะครับจะรู้ได้ไงว่าปลดล็อกหมดอ่ะก็กลับไปดูตรงนี้ครับเลือกการฝึกฝนเนี่ยมันจะปลดล็อกหมดครับเห็นไหมครับปลดล็อกหมดทุกช่องเลยนี่ของแอดมินก็ปลดล็อกหมดทุกช่องนะครับแต่แอดมินเล่นมาจนถึงเลเวลการฝึกฝนที่24แล้วนะครับเนี่ยครับมันมี24เลเวลนะครับ ทีนี้การฝึกซ้อมที่แอดมินบอกนะครับก็คือแอดมินจะฝึกซ้อมแบบนี้แหละนะครับก็คือในแนวรุกแล้วก็แนวรับนะครับ แนวรุกแอดมินจะฝึกแบบนี้ครับแนวรุกก่อน แนวรุกก็จะเป็นการลุยเข้าไปยิงนะครับการลุยเข้าไปยิงเนี่ย คือแอดมินไม่เคยเปลี่ยนหรอกแอดมินจะใช้ตัวเดียวตลอดนะครับ1การลุยเข้าไปยิงการฝึกฝนทักษะนะครับเทคนิคการยิงการส่งลูกตั้งเตะแล้วก็การเล่นที่ปีกแล้วก็อีกอันนึงแอดมินจะเลือกการยืดเส้นยืดสายเข้ามาเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงเพื่อเพิ่มความฟิตความแข็งแกร่งให้นักเตะนะครับ ส่วนอีกทักษะหนึ่งที่แอดมินฝึกก็คือเป็นในเกมรับนะครับแอดมินก็จะฝึกแบบนี้ครับเลือกการบีบพื้นที่ในเกมนะครับการใช้ลูกโหม่งการฝึกครองบอลการหยุดกองหน้าขอบเขตการป้องกันและอันสุดท้ายครับแอดมินยังเหลือไว้ให้การยืดเส้นยืดสายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและก็ความฟิตให้กับนักเตะนะครับแล้วก็พยายามฝึกในช่วงที่เป็นคูณ2นะครับแล้วเลือกนักเตะทั้งหมดนะครับมาฝึกนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆมีการฝึกซ้อมที่เหมาะสมนะครับวันวันหนึ่งนะครับโบนัสทีมกับโบนัสนักเตะนะครับเพื่อนๆต้องฝึกโบนัสทีมให้ได้8โบนัสนักเตะก็ให้ได้8เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนั้นที่แอดมินทำเป็นประจำแล้วก็แอดมินก็ได้รับความ สำเร็จนะครับ จากการแข่งขันด้วยวิธีแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปนำไปปรับเปลี่ยนใช้กับทีมของเพื่อนๆได้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับการเสริมทีมนะครับให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ครับว่าทีมของเพื่อนนะครับจุดอ่อนอยู่ตรงไหนนะครับพยายามเสริมทีมให้ตรงกับจุดอ่อนนะครับอย่างเช่นเข้ามาดูตรงที่หน้าแรกแล้วมันจะมีคำว่า preview การแข่งขันอยู่นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปจะเห็นคำว่าจุดอ่อนมันจะอยู่ตรงไหน เพื่อนๆเห็นไหมครับฝั่งสีเขียวคือของเราใช่ไหมครับฝั่งสีเขียวคือของเราเพื่อนดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตามที่ดูก็คือกองหลัง 93 กองกลาง 93 กองหน้า 90 นะครับแบบนี้เราก็สู้ได้เห็นไหมครับเราสู้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้เห็นไหมครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอะไรครับกองหลัง 92 กองกลาง 88 กองหน้า 88 เห็นไหมครับโอกาสที่เราจะสู้ได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเพื่อนๆก็ค่อยไปดูแล้วกันนะครับส่วนแท็กติกที่แอดมินใช้นะครับแท็กติกที่แอดมินใช้บอกกันเลยนะครับว่าเกมรุกนั้นแอดมินเลือกการตั้งรับทั้งหมดนะครับแล้วก็เน้นการส่งบอลแม่นยำแอดมินจะดูนะครับว่าทีมของแอดมินนะเป็นฤดูกาลนี้เป็นยังไงนะครับแอนโทนีอยู่ฝั่งซ้ายทักษะการ อะไร ทักษะต่างๆมันยังน้อยอยู่แอดมินก็เลยเน้นไปที่ฝั่งขวามือนะครับก็คือเน้นไปทางนี้นะครับเน้นไปทางการนาโชนะครับก็อยู่ฝั่งขวาเพราะฉะนั้นแท็กติกแอดมินเลยเลือกว่าส่งบอลแม่นยำที่ฝั่งขวานะครับปีกขวานะครับสไตล์การผ่านบอลก็เลือกแบบผสมครับเลือกการเล่นแบบสวนกลับครับส่วนแนวป้องกันนะครับแอดมินเน้นการเล่นแบบ pressing สูงนะครับกดดันสูงนะครับแล้วก็สไตล์การสกัดบอลก็หนักไว้ก่อนนะครับสไตล์การประกบตัวต่อตัวแล้วก็เล่นกับดักล้ำหน้าไว้ก่อนนะครับนี่คือแท็กติกที่แอดมินใช้เป็นประจำนะครับใช้บ่อยๆนะครับจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยเกี่ยวกับการส่งบอลแม่นยำนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นกับตัวนักเตะที่แอดมินเสริมทีมมา ตอนนี้ใช้พลังงานไปจนหมดหลอดเลยครับก็เปลืองนิดนึงครับเปลืองนิดนึงก็ถือว่าช่วงต้นของฤดูกาลนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าแอดมินจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับในฤดูกาลนี้หลังจากฤดูกาลที่แล้วคว้าทริปเปิลแชมป์มาสำหรับทีมนี้นะครับสำหรับทีมชุดใหญ่แล้วก็แชมป์ลีกสำหรับทีมชุดเล็กนะครับก็ทั้ง2ทีมฤดูกาลที่แล้วก็คว้าแชมป์มาได้ทั้ง2ทีมนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับฤดูกาลนี้ก็เป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่ท้าทายพอสมควรนะครับเพื่อนๆก็เช่นกันครับแอดมินให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็น FC ของแอดมินนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเล่น Top Eleven อย่างมีความสุขนะครับ โอเคครับในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกๆคนแล้วก็ต้องขอพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ